同学们，大家早上好。今天我们一起来看课后练习题。วันนี้เรามาดูแบบฝึกหัดต่อนะคะ 首先，我们先来看一下题目。ตอนแรกเรามาดูคำถามก่อนนะคะ ใช้用很มาก或者หรือว่า太มากเกินไป填空เติมในช่องว่าง ใช้很หรือว่า太เติมในช่องว่าง ก่อนที่จะทำแบบฝึกหัด เรามาทบทวน很กับ太ใช้อย่างไรก่อนนะคะ太แปลว่ามากเกินไป มักจะใช้แสดงความไม่พอใจ แต่บางครั้งก็สามารถใช้กับเรื่องที่เป็นการชื่นชมพอใจได้ และยังมักใช้ร่วมกับ了เป็นโครงสร้าง太什么什么了อย่างเช่น太大了ใหญ่เกินไป太小了เล็กเกินไป太乱了รกเกินไป太危险了อันตรายเกินไป เรามาดูตัวอย่างนะคะ แสดงว่า มากเกินไป เกิดความไม่พอใจไม่ชอบใจ อย่างเช่น一百块一个一百块หนึ่งร้อยหยวน一个一个หนึ่งอัน太贵了แพงเกินไป อันละร้อยหยวนแพงเกินไปแล้วตัวนี้แสดงไม่พอใจ ต่อไปนะคะเรามาดูตัวอย่างแสดงความพอใจนะคะ เรามาดูตัวอย่าง这个沙发坐起来太舒服了。这个沙发โซฟาตัวนี้坐起来นั่ง太舒服了โครงสร้าง太什么什么了太舒服了สบายมาก太什么什么了อยู่ในประโยคนี้แสดงความพอใจ ต่อไปนะคะ รูปแบบปฏิเสธ太ใช้ร่วมกับ不โดยเติม不ไว้ข้างหน้าเป็น不太และตัด了ออกด้วย อย่างเช่น不太好ไม่ค่อยดี不太高ไม่ค่อยสูง不太好吃ไม่ค่อยอร่อย เรามาดูตัวอย่างนะคะ你这样做不太合适你คุณ这样อย่างนี้เช่นนี้做ทำ不太合适ไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่ เธอทำอย่างนี้ไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่นะ ต่อไปนะคะเรามาทบทวน很ใช้อย่างไง 很จะเน้นว่ามากที่เกิดตามความเป็นจริง ไม่ได้เน้นอารมณ์ความรู้สึกที่เกิดจากคนพูด เน้นความเป็นกลาง เน้นข้อเท็จจริง เรามาดูตัวอย่างนะคะ他们的生活很幸福。他们พวกเขา的ของ生活ชีวิต很幸福幸福มีความสุข很มาก很幸福มีความสุขมาก ชีวิตของพวกเขามีความสุขมาก接下来我们一起来看练习题ต่อไปนะคะเรามาดูแบบฝึกหัดด้วยกันนะคะ วิธีทำแบบฝึกหัดแบบนี้ วิธีง่ายที่สุดก็คือหาโครงสร้าง โครงสร้างที่หนึ่ง太什么什么了太什么什么了จุจุจุ了โครงสร้างที่สอง不太ถ้าไม่มีโครงสร้างทั้งสองอันเราก็เลือก很ที่หนึ่ง我有อะไรอะไร我ฉัน有มี多เยอะ朋友เพื่อนประโยคนี้ก็ต้องเลือก很我有很多朋友ฉันมีเพื่อนเยอะมาก有ที่นี่ไม่ได้แสดงความไม่พอใจนะคะ ก็ต้องเลือก很มาก ข้อที่สอง你คุณ给ให้我ฉัน的ของ米饭ข้าว多เยอะ了แล้ว我给你一半吧我ฉัน给ให้你คุณ一半ครึ่งปาคำเสริมเสียงเถอะแปลว่าเถอะ你给我的米饭太什么什么了จำได้ไหมโครงสร้างใช้ร่วมกับเล太什么什么了อยู่ที่นี่ก็ต้องเลือก太
ต่อไปนะคะเรามาดูข้อที่สาม你的书包你คุณ的ของ书包กระเป๋าหนังสือ漂亮สวย我ฉัน也ก็想อยาก买ซื้อ一个หนึ่งใบทั้งประโยคก็แปลว่ากระเป๋าหนังสือของคุณสวยมากฉันก็อยากซื้อหนึ่งใบจากบริบทนี้เราก็สามารถรู้มากเกิดจากความเป็นจริงเพราะว่าเขาก็อยากซื้อหนึ่งใบ เรามาดูข้างหลังช่องว่างไม่มีคำว่าเลอ ข้างหน้าช่องว่างก็ไม่มีคำว่า不คำปฏิเสธ เลยข้อนี้ก็ต้องเลือก很很ทั้งประโยคก็แปลว่าทั้งประโยค你的书包很漂亮，我也想买一个。ข้อที่สี่这不是我的裙子。这นี่不是ไม่ใช่我ฉัน的ของ裙子กระโปรงนี่ไม่ใช่กระโปรงของฉัน因为เพราะว่า这นี่条ชิ้น这条ชิ้นนี้裙子กระโปรง大ใหญ่了แล้วเขาบอกว่านี่ไม่ใช่กระโปรงของฉันเพราะว่ากระโปรงชิ้นนี้ใหญ่เกินไปเราสังเกตดูนะคะข้างหลังช่องว่างมีคำว่าเลอเราก็สามารถรู้ว่าข้อนี้ก็ต้องเลือก太เพราะว่าโครงสร้าง太什么什么了太什么什么了ต่อไปนะคะข้อที่ห้า他不想跟我们一起去游泳。他เขา不想ไม่อยาก跟กับ我们พวกเรา一起ด้วยกัน去ไป游泳ว่ายน้ำ因为เพราะว่า他เขา不
จากรูปปฏิเสธ
ไม่
太 ใช้ร่วมกับ
会
不
เป็น
ก็สามารถรู้ข้อนี้ควรเลือก
游泳ว่ายน้ำเขาไม่อยากไปว่ายน้ำกับพวกเราด้วยกันเพราะว่าเขาว่ายน้ำไม่เป็นเรามาดูข้างหน้าช่องว่างนะคะมีคำว่า不คำปฏิเสธเป็นโครงสร้าง不太不太ตัดเลยออกเลยข้อนี้ก็ต้องเลือก太今天的课就先上到这里，同学们再见。วันนี้ก็เรียนถึงที่นี่นะคะ。
太